เฮ้ยวันนี้ก็อยู่กับ PloyiinG กันอีกเช่นเคยนะคะ ก็วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft กัน มันก็ Minecraft ไปแล้วป่ะวะ ไม่ วันนี้เราจะมาออกไปผจญภัยออกสู่โลกกว้างบ้าง มัวแต่ทำฟาร์มอยู่นั่นอะ ซึ่งตอนนี้มีความรู้สึกว่าฝนตก นอน โอเค หวังว่าตื่นเช้ามาคงจะดีขึ้นนะ ถ้ามันดีขึ้นก็ดี โอเค ตื่นแล้ว แล้วก็ชึบดู เฮ้ย ตอนนี้คือเราไปหาไอ้นี่มาเว้ย Ender Pearl คือนั่งตีตั้งนานก็แม่งแบบจะได้ก็นะ ก็ดูตามนี้ได้ Ender Pearl มาทั้งหมด16 ชุดเลยเหรอ ได้มาทั้งหมด 4 ชุดกับอีก 6 อันนะคะ ก็เดี๋ยวเอา โอเค มี blaze rod นี่ อย่างน้อยก็มี blaze rod นะ แล้วก็ craft ไปก่อน เอาสักประมาณ 1 ชุดก่อน แล้วอันนี้ก็เก็บไป ดีป่าวะ เออ ดี หรือไม่ดีวะ เออ เจ้า32 อันมันก็เยอะไปอะแต่นะ พกไปเผื่อก็แล้วกัน โอเค บาย ไม่แน่ก็ได้ยินอยู่ก็อาจจะได้ยินเสียงหมามาตำน้ำพริกนัวเป็นได้ โอเค เดี๋ยวเราต้องไปฟึบ เอาทางไหนวะ อ้าว เราต้องย้อนกลับไปข้างหลังว่ะ ไม่แตกนะลูก เออ เราจะได้ใช้รียูสได้บ่อยๆอยู่ แล้วเราก็ต้องไปทางโน้นใช่ไหม โอ้โห แสงอาทิตย์มันแยงตาเหลือเกิน โอ้โห เอ้ย มันเข้าต้นไม้อะ <laughs> เฮ้ย ดีดีดี เฮ้ย อย่างน้อยมันก็ร่วงลงมาอยู่ ปึ๊บ โอเค เก็บ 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 เออ นั่นแหละ เฮ้ย เราต้องวิ่งเอียงไป วิ่งเอียงต่อไป เราต้องวิ่งเอียงมาประมาณนี้ใช่ไหม โอเค วิ่ง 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 ไป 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 <laughs> มันไม่มีให้ทำเอ็กโคเราก็ต้องทำเอง เอ้ย นี่คือสิ่งมหัศจรรย์ของโลก ต้นไม้แม่งเกิดบนทรายได้ว่ะ เฮ้ย เจ๋งเจ๋ง โอเค อยู่อย่างนี้ต่อไปนะ มันเป็นบั๊กที่น่ารักมาก <laughs> โอเค วิ่ง มันต้องไปทางนี้ ใช่ไหม โอเค เอ้ย เราต้องเอียงไปทางนี้ไป เอามา เออ รีบ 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 เออ นั่นแหละ แจ่ม เฮ้ย ลามา ไม่เป็นไร บ้านเรามีลามาแล้ว เราจะเอาท็อตไปไหม ท็อต รู้สึกน่าจะมีท็อตอยู่มั้ง โอเค เราต้องวิ่งไปทางนี้เหรอ โอ้โห เสียงเต็มที่มาก น้ำก็ยังไม่ได้อาบ โอ้ แย่จัง รู้สึกเน่ามากตอนนี้ โอเค วิ่งไป โอ้ย ผจญภัย เฮ้ย แต่บรรยากาศก็สวยอยู่นะเนี่ย ยกเว้นแสงที่แม่งโคตรจะแยงตา แสงมาจากตรงไหนวะ อ๋อ ตรงนั้น เอาจริงๆนะมองไม่เห็นพระอาทิตย์แล้วเนี่ย แสงแม่งแรงเกิน เอ้ย สวย แคปเลย เออ เฮ้ยเจ๋ง เฮ้ยเจ๋งเจ๋งแคบแคบ ฟึบ เราเจอมุมสวยของโลก ใบนี้เป็นอะไรที่สุดยอดมาก นั่นคือแกะใช่ไหม แกะน้อย เราต้องไปทางนั้น โอเค ยังคง ตรง ไม่ มันไม่ตรงอะมันเอียงไปเรื่อยๆอยู่ โอเค เอ้ย เราต้อง เอ้ย อุ้ย ลงรุนแรง แต่ไม่เป็นไร ฉันไม่เสียเลือด โอเค วิ่งไปสวัสดีแกะ แกะตรงนู้นใช่ไหม สวัสดีแกะน้อย โอเค เฮ้ย มันจะอยู่แถวระหว่างแถวนี้หรือเปล่าวะ เฮ้ย เท่อะ ขึ้นมาเป็นกำแพงเลย โอ้ ดูแสงอาทิตย์ที่ร่อนนี่สิ สุดยอด อุ้ย แมงมุม โอ้ ตกใจหมด เอ้ย เอาจริงๆนะ เจอ creeper จังหวะนี้ก็อยากจะตีอ่ะ มีความรู้สึกว่าอนาคตข้างหน้า creeper น่าจะเป็นสิ่งสำคัญของโลก เราจะไปยังไงวะเนี่ย เราต้องเอียงมาทางนี้ปะ ไม่ เออ เราต้องเอียงไปทางโน้นว่ะ โอ้โห ลาวา ก็อย่างน้อยนี่มันก็ไม่ตกลงไปในลาวานะ โอเค ตามหา Ender Dragon จะกระดกลิ้นทำไมต้อง อุ๊ย ตกใจ อย่านะ อย่านะ อย่า อย่า โอเค เราวิ่ง ไม่ เราจะวิ่งด้วยมือเปล่า <laughs> โอเค วิ่ง เราต้องเอียงมาทางนี้สินะ อึ๊บ ตกก็ยังเจ็บอยู่ โอเค ปึ๊บ ได้ยินเสียงหันเต็มที่ สุดยอดค่ะ วิ่งต่อไปด้วยจิตใจล่าเริงอ่ะ เฟล เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อึ๊บ อึ๊บ โอ้ หลักการกระโดดนั้นเป็น อะไรที่สุดยอดมาก แม่งกระโดดได้โคตรแย่ ฟึบ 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 โอเค ถึงแล้ว เอ้ย ยัง ไม่ เรายังไม่รู้เลยว่าอยู่ตรงไหน เอ้ย มันต้องไปเหรอ อย่าบอกนะว่าต้องข้ามน้ำข้ามทะเลลงไปอ่ะ ไม่ไหวมั้ง เดี๋ยวลองนั่งเรือแล้วลองโยนดูดีกว่า เฮ้ย แต่ของตกน้ำมันไปไกลมากเลยนะ โอ้ จะไปดีไหมวะ จะไปดีไหม โอเคไป เพื่อความผจญภัย เอ้ย เพื่อการผจญภัยอย่างยิ่งใหญ่ เป็นไรวะ พูดติดจังเลย เดี๋ยวนะ แม่งกระโดดไม่ขึ้นสักที เรามีโต๊ะคราฟอยู่ 27 อัน คราฟมันทำเยอะแยะวะ เอาไว้ใช้แบบ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 อันนี้เป็นโลก survival ใช่ไหม ดังนั้นเราจะเก็บเอาไว้เพื่อเป็นอนาคตอันยั่งยืน ไม่ เราเก็บเฉยๆแหละ ไม่มีอะไร ปึ๊บ รู้สึกเหมือนภาคนี้มันบังคับเรือยากยาก โอเค เดี๋ยวเราเจอจุดพัก ใครมาจอดรถแถวนี้วะ ใคร เดี๋ยว จะถามใครทำไม เดี๋ยวเจอจุดพักเรือแล้ว เดี๋ยวลองโยนเล่นๆดีกว่าแม่ง คือมันน่าจะไปไกลมากเลยนะ น่าจะนะ น่าจะใช้คำว่าน่าจะ ซึ่งเราอยู่ห่าง เอ้ย นั่นตรงนั้นมีเกาะอยู่ เฮ้ย ใช้ได้ ใช้ได้ ไอ้ยา ถึงเกาะแล้ว โอ้ เกลียดเสียงตัวเองจัง ฟึบ ได้เรือกลับด้วย ไม่รู้จะเอาเรือมาทำไมแยะ สัญญาเลยว่าจะไม่ยอมลงไปใน นั่นเด็ดขาด ฟึม ฟึมเอ้ยยังต้องโอ้โหยังต้องไปอยู่อะตอนนี้เราอยู่ห้างแบบอยู่ห่างจากบ้าน จะพูดเหนืออะไรนักเนี่ย โอ้โห แม่งขับเรือไปได้สักพักนึงโอ้ปลาหมึกแม่งเต็มหน้าเลยดูมันเกิดเฮ้ยนั่นอย่าบอกนะว่าปราสาทใต้ทะเล โอ้ชิบหายละ guardian เต็มเลยเฮ้ยเรา save พิกัดนี้ไว้เอ้ย save ไว้ save ไว้ save ไว้ F1 เอ้ยไม่ใช่ F1 F3 F2 โอเค F3 ปิดแล้วก็รีบว่ายไปไอ้นั่นมันว่ายขึ้นมาแล้วไม่อย่ามาทำร้ายฉัน อย่ามาทำร้ายฉัน เฮ้ยไอ้นี่แม่งโหดอะจริงๆโอเคไม่น่าเชื่อเนี่ยว่าคือมาแล้วจะมาเจอ guardian เมื่อกี้จดพิกัดไว้แล้วเดี๋ยวค่อยไปเขียนโน้ตไว้ในสมุดทีหลัง เจอเฉยเลยงงมาก โอ้ ตกใจ แล้วโหขี่เรือไปได้สักพักหนึ่งใกล้มืดซะแล้ว เฮ้ยแต่น้ำตอนใกล้มืดสวยมากเลยอ่ะถ่ายแป๊บ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องไปทางไหนวะเนี่ยโอ้โหปลาหมึกแม่งเกิดต่อหน้าต่อตาอีกแล้ว เฮ้ยแต่ชอบข้างล่างอ่ะอารมณ์แบบเหมือนคล้ายๆแบบภาพบ้าภูเขาอ่ะเคยเห็นป่ะแบบขีดขึ้นขีดลงแล้วสีมันจะต่างกันอ่ะ เฮ้ยนี่มีเกาะพักอยู่เฮ้ยมันอาจจะอยู่เกาะนี้ก็ได้ใครจะไปรู้เฮ้ยทีนี้ทางกลับบ้านเราก็อยู่ไกลไกล ไม่รู้ด้วยนะว่าห่างจากบ้านมาพิกัดเท่าไหร่แต่ว่าคือบ้านตั้งไว้ใกล้ๆกับจุดเกิดไงอี ไอ้บ้าแม่งมาทักในเวลานี้เฉยเลยโอเคตอนนี้โอ้โหแม่งน่าจะอยู่ห่างจากบ้านพอสมควรนะแต่คอมพัสก็ยังชี้ไปทางบ้าน มันก็ชี้ทางกลับเราอยู่นั่นแหละก็ถือว่าใช้ได้แล้วตอนนี้โอ้โหสเกลแม่งเต็มที่เลย ให้ตายเธอ skeleton อะทำไมเรือนมาช้าเอ้ยไม่ แม่งเอ้ยเรือลงน้ำยังจะเสียของสำคัญเป็นอะไรวะพักนี้แม่งพูดติดติดขัดขัดแดดส่องฟ้าเป็นสัญญาณวันใหม่แดดบ้านฉันเนี่ย แม่ง คือตอนนี้ก็ไม่ใช่ช่วงเช้านะนี่ก็เย็นแล้วแต่ทำไมแดดยังร้อนอยู่เลย แล้วพูดแรปเฉยโอเคเดี๋ยวเราต้องไปทางไหนวะฟึบ เฮ้ยเดี๋ยวย้อนเหรอ เฮ้ยย้อนหรือว่าอะไรเดี๋ยวทำไมไม่เห็น แล้วซอมบี้มันตามทำไมวะเนี่ย Hello it's me Hello ฮึบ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 เฮ้ย เฮ้ยนี่เห็นอยู่ เฮ้ยเจ๋งเฮ้ยแสดงว่าต้องอยู่ข้างใต้นี่แหละอยู่ในเกาะเนี่ยอยู่ในเกาะนี้อยู่ในเกาะนี้โอเค เดี๋ยว F3 F2 โอเค save เรียบร้อย ปึ๊บอยู่ในเกาะนี้ใช่ไหมเมื่อกี้ว่า เดี๋ยวเราต้องทำต่อขึ้นไปข้างบนแป๊บนึง เพื่อเป็นการดูรู้ให้ยืนยัน ปึ๊บ เดี๋ยวเอ้าเฮ้ยมันลงไปข้างล่างเลยว่ะใช่ไหม อ๋อไม่มันไปทางนู้น โหตกใจนึกว่าลงข้างล่างไอ้บ้าเอ้ย แล้วเมื่อกี้มันทำไมมันลงไปข้างล่างอะ อยู่ตรงนี้เหรอใช่เหรอ เฮ้ยมันย้อนกลับว่ะ แล้วนี่เราล่องเรือมาตั้งไกลแม่เจ้า อ้าวแล้วอยู่ไหนวะ เฮ้ยไม่แสดงว่าอีกอันนึงแตกกำ เฮ้ยลงข้างล่างแล้ว อ๋อไม่เฮ้ยมันอยู่กลางมหาสมุทรว่ะ อ้าวเสียเลย เฮ้ยนี่แสดงว่ามันอยู่แถวนี้ ไม่เป็นไรเรามีอีกตั้งหลายอันเอ้ยนี่เราป่าใช้คุ้มค่ามากเลยนะเนี่ยแม่งพกมาตั้งเยอะ ไม่แสดงว่าอยู่แถวนี้เลยใช่ไหมอ้าวแม่งแตกเลย ปึ๊บ เฮ้ยลงไปข้างล่างเหรอถ้ามันลงไปข้างล่างว่ะ เดี๋ยวรอมันขึ้นมา ขึ้นมาตรงไหน เฮ้ยมัน เฮ้ยนี่มันขึ้นมาตรงนี้ ใช่เหรอปึ๊บเฮ้ยนี่มันลงไปข้างล่างตรงนี้เดี๋ยวรอมันขึ้นมา เฮ้ยเอาว่ะมันขึ้นมาตรงนี้ว่ะ เนี่ยมันขึ้นมาแถวนี้แสดงว่าทางลงมันต้องอยู่แถวนี้เว้ย เพราะว่าไอรู้สึกเหมือนไอเวอร์ชันเนี้ยเวลามันอยู่ใต้บล็อกมันจะ bug ขึ้นมาเองอัตโนมัติเลย เฮ้ยดังนั้นเราต้องขุดมาตรงแถวนี้เว้ย แล้ว ไม่กล้าเสี่ยงขุดว่ะ เดี๋ยว เราต้องขุดเอาตรงนี้มาไว้ตรงนี้ก่อนแล้วก็ craft เดี๋ยว craft บันไดลงไปแล้วก็ขุดเป็นสองทางก็ได้ นั่นแหละคือสิ่งที่ดีเอาตรงนะนี่เห็นกระเป๋าตัวเองแล้วรู้สึกว่ารกมากเลยแม่ง เดี๋ยวต้องวางตรงนี้ใช่ไหมโอเค มันน่าจะแบบ เผื่อไปวางไว้ตรงนี้โอเคแล้วก็เราต้องใช้ที่ขุดกับไอ้ตัวนี้ฟึบโอ้โหแมวข้างนอกแม่งตีกันสุดยอดแห่งความรุนแรง ชึบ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 โอเคเดี๋ยว เรายังไม่ได้วางบันไดเลยเดี๋ยวเราขึ้นไม่ได้นะ โอเคอ้าว ให้ตายเถอะ จังหวะเนี้ยแม่งเจอเหล็กอะไรก็ยังไม่สนใจอะแม่งขอโหท็อตแม่งเป็นสีเหลืองนะ ขอให้ได้แบบนะไปโลก Ender Dragon สักทีก็รู้สึกสบายใจละ เดี๋ยว ลงมา บันไดไม่พออ่ะ ปึ๊บปึ๊บอ้าว ตายแล้ว ดีนะมันคงไม่ติดอยู่ข้างล่างหรอพกไม้มาแม่ง เอ๊ะเดี๋ยวนะรู้สึกเหมือนเจออะไรบางอย่างป่ะแม่งเห็นเป็นทางไหมเห็นไหมเห็นไหมมีใครเห็นไหม เฮ้ยมันเป็นทางเว้ยจริงๆเฮ้ยได้แล้วเราเจอแล้วแล้วแสงอาทิตย์ส่องมาโอ้ยามเย็น แค่เห็นก็สุขใจแล้วโอ้ แค่นี้ก็ฉ่ำแล้วจริงๆ โอ้โหตกใจค้างคาว โอเค เกลียดท็อตแสงอย่างนี้มากเลยแม่งมีความสมจริงมากเกินไปหน่อยรู้สึกกลัวมัน เอ้ยแต่แสงตรงนี้สว่างดีแต่เอ้ยนี่เอ้ยเรา ไม่ได้แล้วเนี่ยเราสำเร็จแล้วเว้ยเราเจอแล้วจริงๆ เดี๋ยวเหลือแค่ว่าเราต้องแบบ ทำทางลงไปข้างล่างอ่ะ โอ้ยเกลียดเสียงหลอนนะเดี๋ยวเสียงหลอนมาทำให้เขาหลอนเดี๋ยวแป๊บนึงขอทำใจแป๊บ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวตรงนี้มันอะไรเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวเรามันลงมาทางนี้เลยหรือเปล่า นี่เราจะมาขุดหรือเราจะมาทำลายสถานที่อ่ะ โอ้โหซอมบี้อย่านะอย่านะบาร์บี้อย่าอย่าอย่าไม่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  เราญาติดีจริงๆเราญาติดีกับนายไม่เราไม่อยากทำร้ายนายอะนะ จริงๆนะเออแน่เปิดของได้เปรียบบอย เมื่อกี้เหมือนเห็นซอมบี้ตาแดง ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วทำไมไม่น่าใส่ shader เลยแม่งมืดโคตรน่ากลัว ปึ๊บ นั่นแม่งปิดประตูต่อหน้าต่อตา ชึบ จะหลงไหมเนี่ยหลงทางกันยิ่งใหญ่ ปึ๊บไม่มีประตูไม้ว่ะเฮ้ยทำไมเหมือนมันเอ้ยได้ยินเสียงลาวาใช่หรือเปล่า มันใช่หรือ ทางตันว่ะเฮ้ยไม่ใช่ว่าจับขังนะเว้ยอ๋อไม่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 ขังไม่ขังโอเควิ่งไปนี่เราต้องตามหา ฟึบโอ้โหทางโคตรทร ทางแม่งโคตรเสียววาบ ฟึบ โอเคเดี๋ยวเปิด อ๋อไม่ใช่ทางนี้ มันจะสร้างประตูไม้มันเพื่อ ว้าว อย่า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  ตกใจแม่งเฮ้ยมันเมื่อกี้ มันมาไงวะแล้วมันถือบล็อกด้วยไง คือใครไม่เห็นก็ไม่สะดุ้งแล้วปะ แม่ง ทีหลังเอาไว้งี้ดีกว่าแบบเนี้ยสบายใจกว่าเยอะเลยจะได้ปักท็อตไปถือดาบไปด้วย ไม่งั้นคือแบบโอ้โหอยู่ดีๆโผล่มาต่อหน้าต่อตาใครจะไปรู้วะ คนน่ากลัวอ๋อมาทางนี้วะคือมันได้ยินเสียงลาวาเว้ยแต่มันหาทางลงไม่เจอนี่คืออะไร ปึ๊บกินกิน กินมันเข้าไปเกลียดการใส่ shader มากเลย ปึ๊บ โอเค เฮ้ยเดี๋ยว อ๋อก็ตกใจบล็อกที่ลอยอยู่ ตายแล้วแค่บล็อกก็สะดุ้ง เฮ้ยเจอทางแยกว่ะ จะใช่หรือเปล่าเอาทางวน จะใช่หรือเปล่าไม่ใช่จะใช่ไหมไม่ใช่ยังนั่นยังแม่งสร้างโอ้ <laughs> เกลียดค้างคาวเฮ้ยสเกล อย่าไม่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 จุกจุกจุกหวัดดี แม่งไม่เห็นอีกอุ้ยข้างหลังเอ๊ะเอ็งแมงมุมเอ๋ย อย่าเข้าข้างหลังเข้าใจบอก เข้าใจไหม โอ้จ้า อย่าเจ็บโอ้โหฟึบ อะไรเนี่ยเสียงอัปเกรดเลเวลไง ไม่ใช่เอ้ยอุ้ยไลบรารีทำไมเราไม่เจอให้ไววันนี้วะ ฟึบ เฮ้ยเราเจอทางขึ้นแล้ว เอ้ยไม่น่าจะอยู่แถวนี้ปะวะ เอาตรงนะ คือตอนเนี้ยเริ่มที่จะหลงแล้วเอ้ยไม่ไม่ไม่มันต้องอยู่ห้องข้างล่างเว้ยเพราะเมื่อกี้เราได้ยินเสียง มันไม่มีทางที่จะอยู่ข้างบนเว้ย คือเราได้ยินเสียงไง มันต้องอยู่ห้องข้างล่างแน่นอน หรือเปล่าวะไม่หลักการเราอาจจะผิด ไม่นะ เอ้าไม่มีทางให้เข้า โอเคน่าจะทำอะไรไปทางนี้ น่าจะนะ ทำไมมันน่ากลัวจังวะ แม่งอย่างกับเกม horror ไอ้บ้า แม่งใส่ shader ด้วย โคตรเหมือน ฟึม หวัดดี ผีมาแล้ว นี่ไงผี อย่างกับเกม horror เอาจริงนะ คือตกใจหลายรอบมาก คือถามจริงนี่ Minecraft หรือ horror คะ ก็ไม่รู้สินะ มันอาจจะเป็นเกม horror ก็ได้ ใครจะไปรู้ เดี๋ยว เดิน ต้องเดินมาทางนี้ เดินมา โอเค เฮ้ย ไม่ เราไม่เจออะไรเลย เดี๋ยว ฟึม สวัสดี เราย้อนกลับมาทางเดิมละ เรากลับก็ได้นะ หลักการเราคงผิดนั่นแหละ เราขึ้นบนก็ได้ ว้า แย่จัง นี่เราเดินหลงนานเป็นชาติแล้วทางโคตรน่ากลัวเลย เอ๊ะ เราต้องขึ้น เมื่อกี้เห็นสีเขียวๆไหม มีกระผี horror แน่ ตายแล้ว ฟึม เฮ้ย แต่เราเอาไม่มีท็อตว่ะ ทำไงดี เฮ้ย นี่เราขึ้นมาชั้นนี้เราไม่มีท็อตอ่ะ เฮ้ย นั่นซอมบี้ เห็นนะ ไม่ใช่ซอมบี้ว่ะ สเกล อย่ายุ่งกับมันเลย เฮ้ย เราขึ้นไปเอาถ่านก่อนก็ได้ แหม เราจะเป็นคนเอาถ่านก็วันนี้แหละ เฮ้ย ท็อตลอยได้ มันคือสิ่งมหัศจรรย์ของโลก เฮ้ย มันลอยได้จริงๆนะ มันปักอย่างเงี้ย สุดยอด เฮ้ย เมื่อกี้เราไม่ได้มาจากด้านนั้น เรามาจากแถวนี้ โอเค แล้วเราวิ่งมาจากตรงนี้ป่าวะ เออ น่าจะตรงนี้แหละ ทางแม่งลึกลับซับซ้อนจริงๆ เฮ้ย นั่นไงทาน เฮ้ย เราเจอแล้ว สิ่งที่เราให้ แสงแก่ชีวิต ฟึบ เอา เฮ้ย เดี๋ยว นี่เราใช้อะไร ฟอร์จูน โอเค งั้นทิ้ง อะไรไปดิ ทิ้งเนื้อซอมบี้ ปึ๊บ ปึ๊บ ตอนเนี้ยถ่านสำคัญละ จริงๆ เมื่อกี้กะว่าจะไม่เก็บ แต่ตอนนี้ก็เก็บแล้วล่ะ โอเค โอเคยัง พอใจแล้วใช่ไหม อ๋อ ที่สบายใจ เอ้ย นี่ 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 เราเจอสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่า นะ อ้าว ตรงนี้ไม่ใช่ ตรงนี้ไม่ใช่ เอ้า เจอแค่ตัวเดียวเหรอ เอ้า เรามาดันเป็นห้องนี้ด้วยนะ อ่ะ ขุดทิ้ง ไม่ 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 เราจะไม่เป็นเด็กหลงทิศด้วย เราจะไปดีๆละ โอเค ชึบ เด็กหลงทิศ เอ้ย ขนบ้าอะไร เอากระดูกมาคาบแล้วได้ท็อต ไอ้บ้า โอเค ใส่ไว้ช่องนี้ แล้วก็ โอ้โห creeper อีกแล้ว เกลียด creeper ว่ะ แล้วก็ เดี๋ยวเราต้องทำสัญลักษณ์เอาไว้ว่า เฮ้ย เรามาจากตรงนี้นะ โอเค วาง ฟึ้ม โอเคนะ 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 มาจากตรงนี้นะ เดี๋ยว เราต้องทำรอบทิศทางไว้ตรงนี้ทุบออก ฟึบ โอ้โห creeper โอ้ ขอคันหน้าแป๊บนึง โอเค ไป ฟึ้ม ฉันเริ่มแล้ว ไม่ แกเริ่มก่อน มันตายแล้วเนี่ย โอเค ขึ้นมาด้านบน เอ้า มันก็อยู่ใกล้ๆเลยนี่หว่า ใช่ไหม เดี๋ยวเราขึ้นมาด้านบนตรงนี้ เดี๋ยวเราก็ลง เชื่อ เราเชื่อว่าเป็นอย่างนั้น เดี๋ยว ดูแป๊บนึง ฟึ้ม ขึ้นมาด้านบนแล้วจะเจออะไรไหมเนี่ย ฮัลโหล มีอะไรไหม หวังว่าคงจะไม่เจออะไร jump scare นะ เรากลัว เฮ้ย นี่เราเจอ chest ด้วยล่ะ แสดงว่าใกล้ถึงความจริงแล้วสินะ ฟึม ยังไม่ใช่ ว้า หวังว่าทุกคนคงไม่ได้ยินอะไรนะ เราขอโทษ ทำใจให้สงบ นิ่งไว้ นิ่งไว้ลูก นิ่งไว้ ตรงนี้มี ตรง เอ้ย นี่เจอแล้ว โอ้ เราต้องรีบขุดทิ้งแล้วล่ะ เจอแล้ว เฮ้ย อย่า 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 ไม่ เจ็บ ไอ้เต้ย แม่งตีไม่ตายด้วย ตายไปซะ อ้าว อะไรเนี่ย เฮ้ย โอเค เฮ้ย เราเจอแล้วในที่สุด โอ้ มันก็สำเร็จ โอเค วางรอบเลย ถือว่าเป็นการเปิดประเดิม ปึ๊บ เรียบร้อย ประตูเสร็จสิ้น ห้ามลงไปนะเว้ย ห้ามลงไป โอเค คือแค่ตอนเนี้ยก็ปาไป 23 นาที แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ ฝากกด Subscribe ด้วยนะ ก็ อย่าลืมกัน โอเค บาย <laughs>